เามาต่อแล้วกันทุกคนตันนี้บอกคำจะให้ทุกคนไปเลาะเบิ้งเนาะเขตวัดบ้านหลวงเก่าทุกคนนี่วัดหลวงวัดพุทธรูปปะสายะตนะระรามหลวงเก่า บักเครดตเตยฮะเนาะมีธาุมีพระธาตุมีศาลานางลินแคมของแคมของปักเซน,กนิ่กวางหลนะุ่กคน ang, เฮ็ดแขงเจสกี้เฮ็ดแขงอย่างนี้สบายเนาะความว่กกวางขานะกวางแท้กวางว่าได้แคมของบ้านเฮานะ พอได้โฮกแคมของมีศาลามีหอแจกนี่ก็คือว่าโอเคอยูย่อเวเวลาเฮาบ่หลายทุกคนก็นเลยบ่ได้แวะทักทายจากเพิ่นเนาะแต่อสบายดีเพิ่นนิดนึงแล้วก็โอเคนี่อาคารเนาะ ตัวอุโบสถตัวสิมขายรถล้อดื่มเพงบรรยากาศน้ำกันขา,ขายน้ำปัน่นข,ขายเฝยก็มีเ <c oughs> มืองเก่าจับปลาซัก ขณะบบมีขณะวบริยายหมันรวงไปฝักเซน่เขตนี้ก็จะ,จะเจริญขึ้นกันนะพื้นที่มันกว้างกว้างอีกพื้นที่นะจะเขียนอย่างพวกนี่เขตมรดกเนาะเขียนนี่แผนที่ฮักษาเขตเมืองบูหานบ้านวัดหลวงปิดกำแพงอยู่ตาม ขอบเขตต่างๆต่างขอบเขตทางเมือตงต่างๆเขตน้องเดินขึ้นกำแพงนี่นต่างๆนะอ่ะเดินทางต่อผมมียังไงเนี่ยผมมีคือว่ามาหัวแล้วก็ไปเลยผมเลยนะ <c oughs> หัวซ่าหัวทดกันตัวนี้หัวซ่าหัว มีฮานชินดาฮานอย่างเก่าเนาะขวบเบลีทุกคนขวบเบลีเก่าขานั้นก็เป็นบ้านพัฒนาห้องกันบ้านวัดหลวงเก่าก็ลากซอมแปลงรถเจเอซีขี่คอกันเดิน ลายแห้งรดนะจนล่นบ้านวันหลวงเก่าหานฝือหานอยากทงมดูเข็มน้ำท็อปไซมันจะเตี๋ย่านยเทียมบีเอสเตเดียม Chuyện nhà thiếm, view trong phố cao nó, cái, gai là phố cao nọ View đi, view đi Cứt này ngang ngang xuất nọ, đi bọn chọn đồ bọn nâng linh thôi ทางพาหานขายหขายอยู่เน,น๊ะล่าชันกับลังใหญ่ทุกคนกำลังสร้างเนี้ยหลังใหญ่ลห,ลห,ญหลังเตะเขาามาเนาะคัดผู้ใหญ่ผู้ตเตะเลยมันสุดยอดเลดยทุกคนอ่าภาษาทางภาคใต้เขาผู้ใหญ่ผู้ตเตะแล้วผมไม่พูดได้ใหญ่กว่าท่านแล้วอ่าหรือว่าเป็นรุ่นใหญ่ๆไปแล้วซนเนาะ ผู้ใดผู้ใดโตใหญ่แล้วมันช่ผูปป้เตะเพราะบางครันี่เขาไปไป,ไปใกล้เขานี่เขาว่าโอ้คือหูใหญ่หูเตะเนาะสินไนแดนกับบทเขียงใหญ่อีหลีทุกคนป้อมประตูใหญ่กินสินดแดนลายพุทธยึดทงนาแคมน้ำหอม ใส่เห็ดน้าปีเก็บน้ำแล้วน้าปีแล้วกับปลาปลาเหื่อทุกคนปลาปล่อยเป็นทงน้าทั่วไปเนาะปล่อยสัตว์เลี้ยงอย่ยต่างๆโอเคเลยโครงสร้างนี่สง,งามทุกคนมาตรฐานเนาะโครงสร้าง ลมพัดชนไหนสักหนึ่งนี่มันเซยเนาะทีรังกาไปเงี้หลังใหญ่เลยได้เป็นเงินกิ่มกันหลายร้อยล้านเนาะเป็นเงินบาทกันหลายล้านบาทเนาะ่าก่อสร้างนะาอยูนห้องการทรัพยากรธรมรมชาติสิเวดลอ้อม เพระพระพระอยู่กองกบไม่ใหญ่เดี๋ยวน้พรไปซองเมึงเี่ยชิกเนเจอร์เขตนี่นะพระพุทธหูปนะเพิ่งเขียนไสว่าไม่้ยังวัดสีสุมังพระเจ้าใหญ่สีสุมังเมืองจับประสักเขตดหนึ่ง รถจอดพี่ทุกคนจอดซิวอยู่พี่นะรถนะอยากาไปซองิึงบรรยากาศนหมกันจริงๆเลยโอ้โกกส,มสัมปาใหญ่หลายทุกคนโกกส,มสัมปาสวยงาม ขึ้นมาก็เป็นวิวพระเจ้าใหญ่พระเจ้าใหญ่แคมแคมบ้านวัดหลวงเก่านี่บป่าต่อไปดว่าขึ้นกับบ้านอย่างไงเลยเนะาะพระใหญ่สีส้มังด้วยกัน ไไงม,มีการสัทธาคล้องกล่องสั่งคล้องเมกาบแก้วนางเหมยนางหลิงท้าวก้อยพนละครอบครัวทานคล้องทานกล่องพวกสัมสัใหญ,ญ่ไร มีประมาณห่าหกกบเนาะอยู่บริเวณนี้สวยงามเครื่องโบซาทุกคนมีการก็จเจ้าองมาอย่างการบ้าการบนเนาะเขียนซื้อเขียนอย่างใสอยู่ในบริเวณนั่นแหละเป็นบ้าเป็นบน ก็าพาลูกมาไต่ทูบไต่เทียนบุครคับางเลขบางเบอร์ประมาณนี้แหละ แหละบานเฮางามทุกคนสะอาดเนาะขี้เหี้ยบุกใครมีเลยเพื่อเพื่อนฮักษาได้ดีเนาะอาจจะ,อะมอบให้ผู้ขายเครื่องเป็นผู้จัดสรรเนาะว่าขี้เหี้ยเหี้ยจะต้องหิบเก็บเลยแล้วคนมาเที่ยวก็สิเป็นผู้เหี้งบุรณะนะก็สิมีวินยัยมีวินัยบุรงพิญญาซาซายซะซะ เรือนแคบน้ำแต่ฟังกับกัดเจือนมาปเป็เนระยะระยะช่วงนี้มีเทามีไข่หลายทุกคนสิ่งๆๆย่อยๆนี่มันไข่ได้นี่ยขะน้ำขังเลยมันเทาเห็น่ะอ่ะเปลนทางต่อทุกคนดีวพาไปเลาะต่ออีกเนาะ ตติดานกัไปทางต่อนี่เป็นบอลขขยดอกไม้บูซานาะขขยข้าวปุ้นขายน้ำไข่ไหนอ่านประวัติหน่อยนึงเป็นเขียนเสวะพระใหญ่สีสุมัง ยูทีวัดเก่าสีสุมังตั้งอยู่เรียบไปน้ําแคมฝังน้ําของมีพระมีพระพุทธหูบองหนึ่งสร้างในัตวตอที่สิตั้งปฏิสถานยระวางกลางกกต้นโพสองต้นและหันหน้าไปทางเบื้องไม่น้ำของคิดท,ที่อยู่ที่อทั้งทิดแต่เป็นออกใน,นเมื่อก่อนสร้างผ่านยูด้านหน้ามีเส้นทางผ่าน ตอนหลัพระพุทธโูกแต่ถึงน้ำกัดเซาะเพิ่นจึงง่ายเส้นทางมาสร้งาง่านหลังของพระพุทธโูกวัดดังกล่าวนี้สร้างย่องวิทิงโค้งสร้างบูหานสถานยุกกรอันอังกอร์เนาะห็นแกะสลักบ,บางก้อนยังสามารถพบเห็นได้อยู่บริเวณพื้นที่แห่งนี้ วัดนี้ได้สร้างขึ้นโดยเจ้าอยสีสมุทรพุทธ,ธกูลกษัตริย์องค์ทวิตของอาณาจักจรจัมปาสักดิ์ล่ว1713หา1737เพื่ออุทิศให้แก่พระมาดาของพระองค์เมื่อก่อนทานฮังรี่ปาเจมังเจฮงเฮียนภาคานี่ยังฮงเฮียนภาคตะเวนออกไก่ของพลังฮันรี่ปรามิเตอร์บอกทุนอ่า ได้เข้ามาถึงของเขตนี้ในเมืองกาเซเพื่อขึ้นทะเบียนวันชีวัดในประเทศลาวและได้พ,พบเห็นพระรงค์องค์ปัจจุบันอยู่ในซากแกะสลักอยู่ในซากสลักหักพังของวัดที่สร้างขึ้นตามหูกและศิลปะของเวียงจันทร์เพื่อเป็นบ่อนปริษสถานพระพุทธรูปใหญ่ปางนางมือขวาวางพาดอยู่เท้งขายอนนิ้วลงสู่พื้นดิน อยู่ในท่าที่มีข้อหมายว่าพระอ,องค์เอ้าพระเมธรณีเป็นสักขีพยานภูมิสะภาษามุทาคือพระอ,องค์ได้ขอให้พระเมธรณีเป็นสักขีพยานในการตัดสู้เป็นพระสัมมาพุทธเจ้าของพระอ,องค์ได้อยู่ในวัดแห่งนี้ยังเหลือแต่พระธรูปอ,องค์ไงองค์เดียวปริสถานอยู่เซิงพานมาก็ได้รับการซ่อมแปลงหลายครั้งจากการ จากการเป็นวัดกรยุกอังกรอรนัน้นทางดีปังบังเจ้ก็ได้เว้าถึงศิรจารึกที่บมีการเขียนข้อความใส่อันยังสามารถพบเห็นฝั่งยูดินฝั่งดินอยู่ทางด้านหน้าเบื้องตะวันออกของระเบียงที่สร้างขึ้นมาใหม่ซึ่งส่วนเทิงเป็นการตกแตง่งเป็นหูบกลงและมีจอมแหลมเล็กน้อยครับทุกคนีนแผนที่เก่าเนาะแผนที่เก่า แกสลักที่คนพบในช่วงบบรณะการบูชาเนาะ,ะตามนี้ทุกคนสวยงามเต็มพระเจ้าหญ่สีสุวังคราเมืองจำปาสักเขตหนึ่ง ขบมูลค่อนข้างครบได้ดุกินท่านหลยยุ่งเนาะขบม้วนประคบนะต้องต้องเบิงเบิ้งจุดนี้เนาะนึ่สิู่ที่ที่ไปที่มาคือหลองเข้าบางนี่ขั้น,ข,นขั้นมีให้อ่านแบบแบบนี้ก็สิโอเคอยู่อันนี้มันอ่าบางอันก็มีให้อ่านบางอันก็ม่มีให้อา่านตามทุกคนเห็น,นแล้ที่บาเขาไม่ทายเบิ้งแล้นะเนาะไปได้สัมพันธ์ ข้อมูมลมันก็ต้องอมีครบนเนาะถึงจะเป็นเรื่องพ่อสัตร์อย่างกันแล้วแต่ให้หู้ที่ไปที่มาของอสิ่งต่างๆานะเนะาะขัดกับมีใกล้สองสามคนทรับยยูนข้างหน้าท่านเพื่อเป็นข้อมูลคันถา้าคันถา้าบทบเขียนใช่นะเจมสดาดวิวสำคัญทุกคนสำคัญเรื่องข้อมูลอ่ะ คือเขาที่ป่งหงเงยนเดียวเดือนหนึ่งแล้วเราบูาห่หู้กันนะเออหงอายุหงเงียน็นจะปู้ประวัติปู้อาจารย์ปู้ครูนะกันนะอือมันก็เขาบวคขับปกก็นไดรแล้วหงแห่งพระดมสมบูรณ์ซีเกิลสัมสาวแต่สะอ่อนใหญ่แห่งทุกคนมีพระพุทธหูอีกตนนี้ก็ได้แต่ว่าบู่ใหญ่ทวีองค์ทวิชแล้วบ้านพัฒนาวัดธาตุบ้านวัดธาตุทุกคน ล่างรถสักเลี้เดี๋ยวล่างรถก่อนทุกคนติดตามทุกคนเดี๋ยวมาล่างรถก่อนโบไบฮะเบาะเปื้อนแห้งทุกคนพามาล่างนิดนึงเราจะเดินทางต่อแนละ้วที่นี่ตัดบถไปนะิดนึงเนื่องจากซอกห้าล่างรถรดมาดดแล้วเนาะออกคลิปช่วงนี้ ราคารถจกักรเฮาซาวันคันใหญ่ทุกคนรถรถจักรท่วไปสิบห้านะ่เป็นราคาต่างๆในปัจจุบันในประเทศเรารถเก่ง4กระบะ50าเครือบ4ี่แปซคัด45่แสนห้าเปรนแสนหาจักเบาะผม2อง0นนะเบึ้งน้ำกัน

เปาลมน้ำยาเคลือบพร้อมของแท้ของแท้แ,ทแนะนำได้อยู่ที่บ้านาบ้านัดท่งวะไอบ้นนอบ้านน,น,านี้บ้นานปะท่อองวะบ้านปัดธาตุเนาะอืมบ้านปัดธาตุของแท้หรืของแท้ของแท้ละเอียดสุด 造的很反感。